สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาที่ม่อนกุเวรจังหวัดเชียงใหม่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนเรียกว่าดินแดนแห่งเทพ วันนี้เป็น อี พี พิเศษค่ะ เราจะพาคนมาดูขั้นตอนการไหว้ขอพรทั้ง เก้า จุดตามลำดับที่ถูกต้อง เพื่อให้การมาขอพรของเราที่ม่อนกุเวรนั้นครบถ้วนและเสริมสิริมงคลแบบเต็มร้อยเลย เพราะว่าที่นี่ม่อนกุเวรขึ้นชื่อเรื่องการขอพรให้สมหวังทั้งโชคลาภสุขภาพความรักและหน้าที่การงานนั่นเองค่ะ ไปลุยกันเลย และตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการชำระล้างก่อนเข้าสักการะนะคะทุกคนก็คือวางเหรียญนำโชคบนก้อนหิน อ่าทีนี้เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำลดก้อนหินนะคะ มีเหรียญไหมปีนี้พี่ขอปีนี้ขอเหรียญหน่อย เอามาเอาเหรียญมาก่อนนะขั้นตอนการชำระล้างก่อนเข้าสักการะก็คือวางเหรียญก่อนแม่วางเหรียญอ่า ทีนี้ตักน้ำลดก้อนหิน ห้ากระบวย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้ตักน้ำล้างมือซ้ายขวาด้านนอกอ่าง ตักน้ำล้างมือ
เนี่ยก่อน
ซ้ายขวา
แต่เราไปน้ำเดียว ฮะ
ขวา โอเค ทีนี้คำนับหนึ่งครั้งแล้วก็ตบมือหนึ่งครั้ง คำนับหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง โอเค ไป เมื่อทุกคนมาถึงแล้วเราก็ไปที่หน้าม่อนกุเวรได้เลยค่ะ จะมีขั้นตอนการชำระล้างร่างกายที่อาหมวยอาใจพาทุกคนดูเมื่อกี้นะคะ จากนั้นเราก็เดินเข้ามาด้านในนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะมีที่แลกเงินค่ะทุกคน แล้วก็ยังมีจุดที่จำหน่ายวัตถุมงคลด้วยนะ ใครสนใจก็เข้ามาลองเลือกดูก่อนได้ค่ะ หรืออาจจะไปไหว้พระขอพรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราก็ค่อยแวะตอนกลับได้นะคะ และจะมีจุดจำหน่ายเครื่องบูชาที่โต๊ะด้านหน้านะคะ ทุกคนมีหลายแบบหลายขนาดให้เลือกเลยค่ะ ตามทุกคนศรัทธาเลยนะคะ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ม่อนกุเวรค่ะ อยู่กับหลานชาย เอ้ยเขินเหรอ โอเค จุดนี้จะเป็นจุดแรกนะคะทุกคน ก็คือเขียนชื่อใบแดงแล้วก็ใบเหลืองก่อน แต่ว่าใบแดงใบเหลืองอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ ทีนี้ ตอนที่สองกล่าวคำขอพร
ก็มาไหว้
จุดที่สาม จุดเทียนแก้วเนาะ ใช่ จุดเทียนแก้วค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ จุดที่สี่อยู่ตรงไหนนะคะเนี่ย จุดที่สี่อยู่ตรงไหนนะคะเนี่ย ไม่ใช่ค่ะ
จุดที่ห้าจุดที่สี่อยู่ตรงนู้นหรือเปล่า น้องเนี่ย
จุดที่สี่อยู่ตรงไหนนะ
ยิ้มก่อนเดี๋ยวยิ้มก่อนเลย
อ้าว
ครับทุกครับสาธุสาธุ
สาธุ
ทุกครับก่อนเลยทุกครับก่อนเลย
เขาเขินกล้องอ่ะ
เราผ่านจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง แล้วก็จุดที่สามเรียบร้อยนะคะทุกคน จุดที่หนึ่งก็คือเขียนชื่อใบแดงใบเหลือง จากนั้นไปจุดที่สองไหว้พระด้านในกล่าวคำขอพรค่ะ จุดที่สามจะมีโต๊ะตั้งอยู่ให้เราจุดเทียนแก้วนั่นเอง ต่อไปเราจะหาจุดที่สี่นะคะ และเราก็เจอจุดที่สี่แล้วนะคะทุกคน จุดที่สี่ก็คือจุดเทียนแดงที่หน้าท้าวเวสสุวรรณ จะมีที่วางเทียนแดงให้เราอยู่ค่ะจากนั้นนะคะทุกคนจุดที่ห้าเป็นจุดที่ปักธูปในกระถางค่ะ ที่อยู่ตรงหน้าท้าวเวสสุวรรณตรงนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราจุดธูปเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินเข้าไปด้านในค่ะทุกคน จะเป็นจุดที่หกเดินเข้าไปด้านในฝากดวงปีเกิดกันนะคะ กับท้าวเวสสุวรรณเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับเรานั่นเอง จุดที่หกตรงนี้เราก็จะฝากดวงปีเกิดกับท้าวเวสสุวรรณจะใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคน อธิษฐานขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเรานั่นเองค่ะ
ต่อไปจะเป็นลำดับที่เจ็ดนะคะ ก็คือเติมน้ำมันแล้วก็ปัดกระดาษเนาะ ลำดับที่เจ็ด นี่ สิบสามครั้งนะคะ
เจ้าแม่ ปิดปรับปรุงตอนนี้นะครับ
เราผ่านจุดที่เจ็ดแล้วก็จุดที่แปดมาแล้วนะคะ ทุกคนเดินเข้าไปด้านในกันต่อเลยค่ะ สามารถแวะกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาได้นะคะ มีวิวลำธารให้ชม จากนั้นเราก็เดินเข้าไปที่ด้านใน เพื่อจะไปจุดที่เก้าต่อ น่าจะเป็นจุดที่เก้านะคะ เพื่อไปสักการะวังนาคาภุชงค์หรือองค์ปู่ภุชงค์นาคราชนั่นเอง ซึ่งหมายถึงองค์พญานาคบริหารนาคาธิบดีที่ศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่นั้นค่ะ นี้เราก็อยู่ที่วังนาคาภุชงค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ด้านซ้ายจะมีของให้เราสักการะเป็นเครื่องบูชาปู่ภุชงค์นั่นเองค่ะซึ่งใครเข้ามาแล้วก็เลือกตามกำลังศรัทธาได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนบรรยากาศดีมากเลยใช่ไหมคะ เงียบสงบฮีลใจสุดๆไปเลย เหมาะกับการพาครอบครัวมาท่องเที่ยวพักผ่อนฮีลใจและก็รับบุญกันทั่วหน้าเลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบ อี พี นี้นะคะ ไว้ยังไงเจอกันใน อี พี ต่อไปค่ะ อาหมวยอาใจจะพาทุกคนไปเที่ยวชมสถานที่สวยๆที่อยู่ใกล้เชียงใหม่ หรือในตัวเมืองเชียงใหม่นั่นเอง ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ